มาจ้าทุกคนจ้ามาแซ่บๆนำสาวร้อยเอ็ดจ้ามื้อนี้สาวร้อยเอ็ดได้เมนูซอยจุจ้าพี่น้องจ้าต้อนรับเทศกาลความฮักเบิ่งแน่นี่ซอยจุดอกกุหลาบจ้ามามามาแซ่บนำกันเบิ่งแน่ล่ะตาฮักตาฮักค่ะนี่สาวร้อยเอ็ดเฮ็ดเอง ดอกกุหลาบงามๆจ้ะ มา อืมแจ่วแซ่บๆอืม อืม อืม แจ่วข้นๆ หอมๆ อืม มะเขืออ่อนค่ะ มั่างดอกนี้ก่อนค่ะ ตอนยังไง แจ่วหอมหอม เกลือพอดีค่ะ แจ่วเพียใส่ผักหลายๆสลัดค่ะแซ่บๆ สลัด ต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ น่าจะเฮาบ่เหมาะดอกค่ะกับดอกกุหลาบเหมาะกับซอยจุนี่ล่ะสุดแล้ว ได้ซอยจุกับพ่อแล้วล่ะเนาะค่ะบ่ต้องเอาดอกดอกกุหลาบ แซ่บๆ พริกอ่อน ฮ้อน สดคำใหญ่ๆ วันนี้บรรยากาศดีๆค่ะบ่ฮ้อนแล้วก็บ่หนาวปานใด พอดี บรรยากาศพอดีเลยมื้อนี้ แจ่วขมอำลำดีดิ แจ่วอย่างสะใจเลยค่ะ น่ะ ตอนนี้ไง ผักกรอบกรอบ วาเลนไทน์ก็บ่ได้ดอกไม้นำเขาดอกค่ะ บ่เคยได้ดอกไม้ อืมตอนนี้ยัง ใส่ผักพันผักเข้าไป เผ็ดกินไปกินมาเผ็ด คำนี้ไง อืม เผ็ดครับ แซ่บ บ่ได้กินโดนหรอกเด้อค่ะซอยจุ อืม ทั้งกินคอกับห้องไปนำ ตะหัก ดอกกุหลาบจ้ะ เผ็ดละพี่น้องคะวันนี้สาวเลดกินบ่เบิดดอกค่ะนี่เหลือบักหลายเนาะ เผ็ดไหม อันนี้จงไว้ จงไว้ถ้าเอาไปฝากผู้บ่าว มีน้ำเขาบ่ดอก เอาดอกกุหลาบไปฝากผู้บ่าวจ้ะ <laughs> สองคำสุดท้าย ตอนนี้ไง แซ่บ เนื้อฝอยๆ แซ่บค่ะ เผ็ด มื้อนี้สาวเลยขอตัวลาก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ากินบ่เบิดดอกอันนี้สิเก็บไว้ตาหัก สี่ดอกนี่ตาหักตาหักค่ะ มื้อนี้สาวเลยขอตัวลาก่อนเด้อจ้าไปพ้อกันคลิปหน้า